สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันใน Toilet Tower Defense นะ มี patch ใหม่เข้ามานะครับ patch ปีใหม่นะครับ New Year ก็ แรกๆก็มีตัวละครมาใหม่นะ มีทั้งในนี้เลยใน shop นะครับ เป็นกล่องนะครับ กล่องสุ่มนี่ กล่องนี้เปิดได้ 2 ตัวนะ เป็นระดับ rare แล้ว mythic นะครับ น้องๆไปลองสุ่มได้นะครับ วิธีหากล่องก็คือเติม Robux หรือไม่ก็นี่เลยบนหัว ฟรี New Year นะครับ ถ้าอยู่ครบเวลานี่ เวลาเราก็จะได้ 1 กล่องนะครับผมก็น้องๆลองสะสมดูนะครับ ลองสุ่มอันนี้ฟรี อย่างที่ 2 ในตู้สุ่มจะได้ 2 ตัว ในตู้สุ่มจะได้ 2 ตัวคือตัวนี้ Laser Gun Cameraman ตัวนี้ระดับ Legend แล้วก็ตัวนี้ Bat Speakerman ตัวนี้ระดับ Epic นะครับ ส่วนอีก 2 ตัวจะมีนี่เลย Hunter Cameraman อันนี้ได้จากกิจกรรมนะครับผม เดี๋ยวพี่ไปสอนนะกิจกรรมทำยังไง อีกตัวหนึ่งนี่ Uncommon เป็น Speakerman นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ ตัวมาใหม่เลย <laughs> ตัวมาใหม่ตัวเก่า Speakerman ระดับ basic นะ เปลี่ยนโมเดลนี่เห็นไหม เปลี่ยนโมเดลก็ดูดีขึ้นเนาะ มา แล้วก็จะมีขวามือนะครับลองสังเกตนี่เลย Quest New Year quest ปีใหม่นะ มีนี่เลย ถ้าเราทำ quest หาพลุไฟพลุดอกไม้ไฟเนาะ ครบ 10 อันเราจะได้ตัวนี้ พี่ทำแล้ว แล้วก็ 20 อันจะได้ตัวนี้ ส่วน 30 อันเราจะได้ตัวนี้คือยังไงพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ได้ทำนะครับ เป็น UGC item ด้วยนะ น่าจะเป็น item หายากนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าพี่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวสอนนะ ก็เดี๋ยวอันแรกเราจะมานี่ก่อนเลย หาพลุไฟ มันจะมี quest ใน Lobby นะครับ 10 อัน แล้วก็ quest ใน Trading Plaza 10 อัน มาตรง Lobby ก่อนเลย ชิ้นแรกน้องๆเข้ามานะครับ เริ่มเลยตรงนี้เห็นไหมวิงวิง ตรงนี้คืออันที่1นะวิงวิง1อัน โอเค หลังจากนั้น น้องๆมาตรงนี้เลยครับ ตรงนี้มีเลยตรงต้นไม้ตรงนี้เลย นะครับ มีวิงวิงอันที่2แล้วก็อันที่3มาตรงนี้เลยไม่ต้องไปไกลมาก นี่ครับวิงวิงเห็นไหมต่อให้เราเก็บไปแล้วก็ยังมีวิงวิงอยู่นะ เราสามารถสอนเพื่อนๆได้นะครับอยู่ตรงนี้ ปึ๊บอันที่4ตรงนี้เลย อันที่4เนี่ยมันจะ เป็นสีนี่เป็น quest นี้นะ quest อันนี้ ที่ให้มองออกไปนอกบ้านนะครับ แต่จริงมันคือสีเขียว ก็คือสีเขียวเนี้ยเก็บปุ๊บได้สีน้ำเงิน คือน่าจะผู้พัฒนาน่าจะทำ bug นะ ก็คือถ้าใครดูคลิปนี้ก็กดอันนี้ได้เลยได้สีน้ำเงิน bye อันที่5ตรงไหนนะนามิ ชืบตรงไหนนะ ตรงนี้ก่อนไหมตรงนี้ก่อนไหมตรงนี้มีใกล้ๆตรงนี้ก่อนไหมครับ ไปตรงนี้กันก่อน ตรงนี้นะครับ อันที่5แอบอยู่ด้านหลังนะ น้องสีดำใช่ไหมถ้าสีดำจ้ะพี่ นี่เลยเห็นไหม นี่ตรงนี้อันที่5นะครับ หาไม่ยากนะ ไปเลยลุยไม่พูดมาก อันที่10เราไว้สุดท้ายดีกว่าอันที่10คือหายากสุดปะ นี่เลยเห็นไหมอันนี้คือเราอยู่ครบตามเวลาเราจะได้กล่องดูนะปึ๊บ กล่องนี้ โอเคเห็นไหมเปิดเลย โอเคได้ระดับ rare 99% นะ 99.9 เห็นไหมมันก็จะเริ่มใหม่ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้อันที่5แล้วเนาะ อันที่6เอ้ยอันที่6ตรงไหนนะอ๋อตรงนั้นใช่ไหมนามิลืมเลย อันที่6จะเป็น quest อันนี้เลย quest อะไรนะ นี่ quest อันนี้ check the rock นี่หาเช็คที่ก้อนหินนี่อันที่6ก้อนหินไปอันที่7อันที่7ตรงนี้ใกล้ๆเลยพี่ลืมบอกจมูกของ นี่ snowman อันที่7นะ ปึ๊บ อันที่8อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แอบเหมือนกันอันที่8นี่เห็นไหมครับวิงวิงสีแดง ส่วนอันที่9อยู่ตรงที่สุ่ม เลยไปตรงที่สุ่มนะ ที่สุ่มปุ๊บ ครับดูที่บนหัวไฟอาทิตย์นะนี่เห็นไหมมี เห็นไหมครับมีอยู่นะอันที่9แล้วไปอันที่10อันที่10เนี่ยหายากหน่อยนะพี่บอกเลยถ้าใครอยากเล่นสนุกสนุกก็ลองหาเองก่อนนะอย่าเพิ่งดูคลิปคนอื่นหรือว่าอย่าเพิ่งให้ใครสอนเนาะหาเองก็สนุกนะครับถ้าหาแล้วหาไม่ได้ก็ค่อยดูเนาะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมได้เล่นสนุกสนุกเนาะอันที่10อยู่นี้นะ ก็ปีนต้นไม้เลย ปีนขึ้นไปอันที่10อันหายากสุด ปีนไปโอเคอันนี้ร่วงก็ปีนใหม่ ปึ๊บ โอเค อ๋อร่วงอีกแล้ว สงสัยขาพี่ลื่นขาพี่มันลื่น โอเค มาต้นนี้นะแล้วก็เห็นกำแพงไหมออกไปนอกกำแพง ฟึบ มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับอันที่10โอเคไหมน้องๆ กดก็ถ้าเราทำครบ10อันปุ๊บเราก็จะได้นี่ quest Lobby 10อัน10 10ครบเลย พอครบปุ๊บเราจะได้นี่อันนี้นะครับมาเคลมได้เลยตัว Sneaky Cameraman ไปเดี๋ยวเราไปต่อที่ตัว quest ที่2นะเป็น quest นี่เลย อะไรนะ ใน Trading Plaza ไปเลย กดนี่ครับผม reset ตัวละครนะ reset ไปเลย โอเคครับไป ครับทีมงานเราไปลุย Trading Plaza พี่บอกเลยว่าตรงหา Trading Plaza เนี่ยโคตรสนุก มาถึงปุ๊บไม่ต้องเดินไปไหนไกลเลยนะใกล้ๆก่อนเลยตรงนี้ครับน้ำพุข้างหลังหันหลังกลับมา1อันนะครับ1อันตรงน้ำพุปุ๊บ1อันนะ อันที่2ตรงนี้เลยมานั่งให้จำมานั่งไว้ หาที่มานั่งนะครับอันที่2ส่วนอันที่3ไหนๆตรงนี้ละน้องสังเกตนะตึกประมาณนี้ดูมุมไว้นะตึกอย่างนี้นะที่มีร่องเข้าไปปุ๊บนี่หมุนหมุนหมุนนี่มันจะแอบอยู่ตรงเสานี้ โอเคอันที่3นะครับเจอตรงเสานี้เนาะ ส่วนอันที่4น้องเดินมาตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมตรงพุ่มไม้ วิงวิงอันที่4นะ อันที่5อยู่ตรงนี้ ด้านหลังทางเข้าออกเลย ด้านหลังตรงทางเข้าออกตรงไหนนี่ เห็นไหม ทางที่เราว้าไป Lobby นะ อยู่ด้านหลังเลยนะครับ ไปเลย อันที่6อันที่6อันที่6อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกล่องพี่จำได้ quest ให้มันให้หาที่กล่องนี่อันที่6กับอันที่7อยู่ใกล้กันเลยเห็นไหมนี่พุ่มหญ้าอันที่7อันที่6อยู่นี่โอเคนะครับ แล้วก็อันที่8อันที่8อยู่ตรงไหนนะครับนามิ อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว อยู่ตรงนี้ด้านหลัง ด้านหลังนี้ ด้านหลังนี้นี่อันที่8โอเคอันที่9อันที่9อยู่ตรงไหนนะ นี่ครับอันที่9อยู่ตรงนี้นะนี่เลย ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะ ราวนะน้องสังเกตดีอันที่9หาง่ายๆ โอเค ไปอันที่10อันที่10เนี่ย หายากหน่อยถ้าหาเองลองหาดูสนุกมากอันที่10ก็คือ quest นี้พี่บอกไว้ก่อน quest นี้นะ อันที่10คือ quest นี้ อันไหนนี่ Can you get underground นะคือให้ไปหา ชั้นใต้ดินอะไรที่มันอยู่ชั้นใต้ดินเราไปหาดู มันจะอยู่ตรงนี้เรามาตรงนี้นะ นี่นะกระโดดขึ้นนี่กระโดดขึ้นตรงนี้วงล้อ Lobby แล้วขึ้นไปนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วให้เราข้ามไปเห็นตรงที่น้องมีคนเดินยืนไหมนี่ เดินมา ปุ๊บ มันจะอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้เลยครับนี่เห็นไหมวิงวิง ลองดู จะอยู่ตรงนี้เลย ก็ให้เรากดคลิกปุ๊บเราก็จะได้อันที่10นะครับผม ก็ ลองดูครับไม่ยากได้20อันปุ๊บเราก็จะมาเคลม ตรงนี้นะ เคลมไอ้นี่เลย อะไรนะ นี่ Hunter Cameraman ได้นะครับของฟรีไปทำกันนะครับได้ของฟรีพี่บอกเลยว่าตัว Hunter เนี่ยพี่ไปลอง test มาแล้วระยะโคตรไกลไกลแบบไกลเวอร์เวอร์ เป็น unit ที่ระยะไกลที่สุดในเกมแล้วตั้งแต่เคยมี unit มาไกลมาก80ระยะไกลแบบเวอร์จัด โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็น้องๆลองไปเล่นกิจกรรมเขาดูนะ ไปลองไล่หาดูนะครับ ดอกไม้ไฟ 20 อันทั้งใน Lobby แล้วก็ใน Trading Plaza นะครับ ส่วนในด่านใน map พี่ยังไม่ได้ลงเลย ถ้าพี่ลงแล้วพี่เจอครบเดี๋ยวพี่ทำคลิปสอนอีกทีนะ ก็ 20 อันนี้ก็จะได้ 2 ตัวเนาะ Sneaker Speaker Man แล้วก็ Hunter Camera Man นะครับผม ไปลองเล่นนะ พี่บอกเลย Hunter Camera Man นี่ระยะไกลมาก โกงมาก ถือว่าเป็น unit ที่น่าจับตาเลยว่าจะเข้ามาอยู่ใน meta ได้ไหมนะครับผม ก็น้องๆคนไหน เดินทางปีใหม่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ใครอยู่บ้านก็เล่นเกมให้สนุกนะครับผม ก็ปีใหม่ปีนี้ Happy New Year นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ปี 2024 เนาะ โอเคครับผม โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย